โอ้โหรถนักเรียนพี่แก สุดๆอ่ะ กูใส่ชุดไหนดีเนี่ยฮะ มีชุดไหนหล่อบ้างนี่ สำหรับพี่แกต้องสูตรครับ
It's so empty here without the children.
I wish I could have gone on that field trip with them.
โอ้โห สุดๆพี่แกเลือกชุดได้หล่อมากเลยนะเอเจนซี่สิบเจ็ดเนี่ย
Oh, it's you. I'm glad you're here. Victoria's sick. One minute she's fine, and the,
เหมือนเธอจะป่วยนะ
the next she's hardly breathing, and the doctors can't find anything wrong with her.
ครับ
Her necklace.
Her necklace will... Well, it's on the dresser. She broke the latch, but I fixed it.
เฮ้ย
Has anyone been asking about her?
No.
อ้าวเหมือนกับว่าจะ ไม่ได้มีเอ
We're here.
เจนต์สี่สิบเจ็ดคน
I've got to meet Victoria fast.
เดียวที่ตาม วิกตอเรียมานะ
Where's the safest place in the building?
ครับ
Oh, uh, oh, the basement, the basement.
Get down there quickly. I'll meet you there with Victoria.
Yes, yes, of course. Oh, heaven be praised. Oh.
Come.
เอเจนต์สี่สิบเจ็ด อ้าวไอไอก็ต้องพาวิกตอเรียหนีนะครับขอบคุณมาก
I'm back.
เธอกลับมา
Like you said.
มันดู เศร้า มาก
I was so, so scared.
แล้วกูจะต้องมาอุ้มผู้หญิงอย่างนี้เหรอเนี่ย โอ้ดีจริงๆแล้ว แล้วกูต้องไปไหนอ่ะ กูจะเอามึงหนีไปที่ไหนดีเนี่ย ยัดลงส้วมแถวนี้ได้ไหม ลืมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Xcross Cast Gaming นะครับผมอยู่ผม Xcrosz เหมือนว่าวิกตอเรียจะได้ยินเสียงปืนนะครับและเกมที่คุณกำลังรับชมตอนนี้นั่นก็คือ Hitman Absolution นะครับผมอยู่กับ mission ที่หกนะครับชื่อว่า Rosewood นั่นเองนะครับ เราก็ต้องอุ้มวิกตอเรียไป ไปเรื่อยๆมึงวิ่งหน่อยดีไหมเหมือนกับว่าจะมีใครมาไล่ตามวิกตอเรียนะ กูละกลัวจริงๆเธอนอนอยู่ตรงนี้ได้ไหม โอเคเดี๋ยวเราจะลงลิฟต์นี้แล้วก็
What's that noise?
exit ออกไปนะครับ เฮ้ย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 ลิฟต์ลิฟต์ขึ้นมา โอ้โห โอ้โห กลับเลย โอ้โอ้โอ้เอาเอา เอา เอาไอ้เหี้ยวิกตอเรียตาย เอาไอ้เหี้ยกูหันกันไปดูแป๊บเดียวเอง เอาการเข้ากูเลยไอ้เหี้ยกูไม่ได้ตั้ง กูไม่ได้ตั้งใจเฮ้ยรู้แล้วแอบตรงไหน แอบตรงนี้แอบตรงนี้นี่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  นี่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  งานเข้ากูเลย โอ้ย กันกระสุนให้ อ้า โอ้ยเหี้ย โอเค เอาไปดิเอาไปดิรีบออกแล้วรีบมาออกแล้ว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 เออเอาดิรีบออกแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
<sniffs>
เฮ้ยหลบตรงนี้ได้วะเนี่ยเนี่ยเนี่ยหลบตรงเนี้ยเนียนๆเลยเนี่ยเนียนๆเลยเนี่ย เนียนๆเลยเนี่ยได้วะ ได้วะ หลบเงียบๆไปเงียบๆไป
Probably why he's never been caught, you know?
โถ่เอ้ยไม่ได้ โอ้ อ้า อ้า อ้าวิกตอเรียตาย โคตรเสียเวลากับตรงนี้เลย มันมีทางอื่นให้ไปอีกปะวะ ซ้ายขวาไม่มีเลยเหรอแล้วคือมึงวางวิกตอเรียไว้แล้ว มึงเก็บไม่ได้เหรอวะ
What's that noise?
เฮ้ยนี่ไง นี่ไง กูโง่ทำไมตั้งนานวะ โอ้โห ก็โง่อยู่ตั้งนาน กูก็โง่อยู่ตั้งนาน ก็โง่อยู่ตั้งนานแล้วฮะ อ้าวตรงนี้มีเตียงซ้ำได้ไหมเนี่ยเอ้ยไม่ใช่วางได้ไหม โอเค เธออยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะเคลียร์เอง ดูเอเจนต์สี่เจ็ดเนี่ยหน้าโคตรหล่อเลย แต่ก็แก่นะครับ ไป จะเอายังไงต่อ อ้าวลิฟต์ขัดข้อง
Need to get the power back on. Sister Mary is waiting in the basement. I will meet you both there.
เราจะต้องการสายอะไรสักอย่างนะครับเหมือนเป็นพลังงานอะไรประมาณนั้นแหละครับมาต่อกับลิฟต์นะครับผมประเด็นคือจะไปเอาที่ไหนนี่ดิ โอ้โหโอ้โหดูพวกมันดิ แล้วกูจะไปเอาที่ไหนยังไงกับใครเอ้ยงานเข้า
Is anyone?
ไอ้เชี่ยแม่งได้ยินเสียง ไม่ไม่มีปืนแบบพวกซิซิเลนเลยเหรอวะ โอเค เราจะต้องไปตรงไหนต่อเนี่ย ทางไหนมันปีนออกได้บ้าง เดี๋ยวนะ เราปีนขึ้นไปข้างบนได้ อ๋อ เอาเฮ้ยเฮ้ยมีศพ fail บ่อยมากอะบอกตรง fail โคตรบ่อยอะเมื่อกี้ fail ไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ หลังจากที่เราเอาวิกตอเรียมาอยู่ในลิฟต์ได้แล้วเนี่ยครับผม โอ้เป้าหมายของเรามีทั้งหมด สามที่ที่เราจะต้องไปเอาอุปกรณ์วงจรไฟฟ้าเพื่อจะมาต่อกับลิฟต์นะครับผม แต่ประเด็นคือ กูควรจะไปยังไงล่ะ แน่นอนครับ เราก็ต้องมีชุดของพวกมันครับผม มีชุดของพวกมันนั่นเอง
Yeah, yeah, we're tearing up. No sign yet.
เฮ้ย โทษทีนะเว้ย ยืมชุดหน่อย ไม่มีปืนเก็บเสียงเลยเหรอวะ ปืนเก็บเสียงแถวนี้ไม่มีเลยนะ โอเค ตอนนี้เราได้ชุดของมันละ เหมือนว่ามันจะไม่มีหน้ากากนะครับ ถ้าเกิดหน้ากากเลยมันจะเนียนกว่านี้หน่อยนะ หยิบหนังสือมา เอาศพไปตรงนี้แหละ ไม่มีที่ซ่อน เฮ้ย โอ้โห ดูมันทรมานตำรวจ แย่ว่ะ ได้ขวาน <laughs> ได้ขวาน ขวานตีได้ปะ ไม่ได้ครับ เอ้ย นี่ไง นี่แหละ เจ๋งสุด มันเป็นการฆ่าที่ค่อนข้างเงียบ แต่ตรงนี้มีคนเยอะครับ เราว่าเราอย่าเสี่ยงเดินมาตรงนี้เลยดีกว่าวะ เราไปเดี๋ยวนะ คงไม่มีใครมาเช็คแถวนี้นะ ไม่มีใครมาเช็คแถวนี้หรอกครับ เราก็ปล่อยเชี่ยให้เชี่ยนี่มันนอนไป มันแค่หลับไปเฉยครับ มันไม่ เอ้ย มันตาย เออ รัดคอมันนี่หว่า เฮ้ย นี่ไง มีที่ซ่อนศพ เอาศพมาซ่อนดีกว่า เพื่อความแนบเนียนนะ มานี่แล้ว หนู ลากมึงลงบันไดมาเนี่ยแหละ มานี่ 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 นี่มีขวดด้วย ขวดเอาไว้ปาล่อได้นะครับ เอามันยัดไว้ในตู้นั่นแหละ ไป เชิญ เราก็ได้คะแนนกลับคืนนั่นเองนะครับ
Oh, you should have seen him, man. Pissing himself. A grown man. Can you believe it? You ask me, he deserves it.
เราจะทำยังไงดี มันมีสามจุดที่เราจะต้องไปเช็คเนี่ยครับผม เฮ้ย รู้สึกว่าจุดที่หนึ่งจะอยู่แถวๆนี้นี่หว่า เข้าไปดูดิ ประตูนั้นก็ออกได้นี่หว่า เดี๋ยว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  ชิ้นที่หนึ่งอยู่ตรงไหนวะ ชิ้นที่หนึ่งอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ นี่ไง อ๋อ มันเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเพื่อจะมาต่อลิฟต์นะครับ หมอบไว้ครับ หมอบไว้ก่อนดีกว่า หลายคนถามว่ามีชุดแล้วทำไมต้องหมอบ หมอบไว้ดีที่สุดครับ มันจำหน้าเพื่อนตัวเองกันได้นะครับผม อยู่ชั้นบนเหรอ แล้วกูจะไปไงวะเนี่ย แล้วบันไดอยู่ตรงไหนอะไรยังไงงง อ๋อ มีชั้นบนครับ
Bye now.
โอเค ข้างบนมีคนว่ะ แล้วกูจะเดินไปยังไงให้เนียนวะเนี่ย ฮะ โอ้โห ค่อนข้างยากลำบากนะ มีคนยืนอยู่ มีคนสองคนสามคน อ้าวไอ้เชี่ยแม่งมีคนเห็นด้วยว่ะ โอ้ย checkpoint นั่นแหละเยี่ยม แล้วได้ checkpoint แล้ว โอ้โห เมื่อกี้ fail ไปหนึ่งรอบ โคตรยากเลย คนมันอยู่เยอะมากนะครับ เราจะต้องไปเอาฟิวอีกสามชิ้นครับ หลังจากที่เราได้ชิ้นแรกมาแล้วใช่ไหมเรา save checkpoint กันตรงนี้เมื่อกี้นะครับผม ประเด็นคือเราจะไปยังไงดี มันมีชิ้นหนึ่งอยู่ข้างบนครับ มันมีชิ้นหนึ่งอยู่ข้างบนที่เราจะต้องไปเอานะ ตรงนี้มันก็เฝ้าอยู่สองคนครับ instinct เราก็เหลือน้อยแล้ว เราจะไปยังไงดีล่ะเนี่ย จะปาของล่อมันดีไหมหรือยังไงดี เปิดประตูไว้ให้เนียนๆ โอเค ลองแอบอยู่แถวนี้ก่อนครับ เราต้องดูก่อนครับว่ามันอยู่ไหนกันบ้าง โอเค โอ้โห ดูดิ ดูมันยืนกันดิ แอบไว้ แอบไว้ดิ แอบไว้ดิ ออกไปดีกว่า รีบเดินไป รีบเดินไป มันเยอะมากอ่ะ มันอยู่ทั่วไปหมดเลยอ่ะ เราขึ้นไปเอาฟิวชิ้นที่สองกันดีกว่าครับ เราต้องใจเย็นๆไว้นะครับ หาโอกาสแล้วหาจังหวะเดินไปนั่นเอง เราจะบู๊แบบแลมโบ้ไม่ได้นะ กระสุนเราไม่ได้มีเยอะนะครับ ถ้าเกิดกระสุนมีเยอะนะ ผมเตรียมพร้อมบู๊อยู่แล้วนะ <laughs> โอเค ทางนี้พวกมันก็อยู่เยอะใช่ไหม อยู่เยอะพอตัวเลยแหละ ตรงนี้เราก็ออกไปไม่ได้นะครับ มึงทำอะไรตำรวจวะน่ะ พวกมึงนี่ใจร้ายกันจริงๆเลย ทางนี้ก็เดินอ้อมไปไม่ได้นะครับ เจอกันแล้วกัน ได้ฟิลแล้ว โห ดูมันสงสารนะครับ สงสารแม่ชีที่เขาเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยอ่ะ แค่วิกตอเรียคนเดียวอ่ะ ทำไมจะต้องทำแบบนี้วะ เธอนี่เป็นตัวอันตรายสุดๆเลยนะเนี่ย รู้ป่ะ มึงจะเดินไปทางไหนเนี่ย มึงจะยืนอยู่ตรงนี้ไปตลอดเลยใช่ไหม ฮะ จะมีคนเดินมาแถวนี้ไหมเนี่ย โอเค เฮ้ย มันจะเดินเลี้ยวไปทางนั้นนี่หว่า ไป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 เร็ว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 รีบเดินไปดิวะ รีบเดินไปดิวะ
Ah, looks like someone famous.
เก็บฟิวเร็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 วนั่นแหละ แถวนี้มีที่ซ่อนไหม เอ้ย นี่มันท่อนี่หว่า เชี่ยเอ้ย เชี่ยเอ้ย กูจะไปไงให้เนียนดีวะเนี่ย เหลือชิ้นสุดท้ายครับ ชิ้นสุดท้ายอยู่ข้างในครับผม แต่เราจะไปเอายังไงดีล่ะ ชิ้นสุดท้ายมันอยู่ข้างในอ่ะ เราจะต้อง ต้อง ต้องเดินอ้อมมาทางนี้ ใช่ปะเนี่ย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 นี่ไง มันอยู่ในนั้นนะครับ ไปไงดีวะ สักครู่นะฮะ โอเค เราเดินเนียนมาได้อย่างนี้ก็เยี่ยมนะครับผม เยี่ยม ทีนี้ประเด็นอยู่ที่ขากลับครับ ขากลับจะกลับยังไงนะ ประเด็นมันอยู่ที่ขากลับครับผม ประเด็นมันอยู่ที่ขากลับนี่แหละ มันยากมาก จะมีคนเดินมาตรงไหนวะ ไม่มีใช่ไหม มีไหม ไม่มีเว้ย แถวนี้ปลอดภัยครับผม เฮ้ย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  เนี่ยมันกลับยากมากเลยครับ คนแม่งเยอะมาก เอาไงดีวะ ตื่นเต้นสัตว์ เฮ้ย แม่งหันหน้ามาทางนี้กันเต็มเลยวะ อินซิงพอไหมเนี่ย เนี่ย จังหวะมันหันหลังนี่แหละ ไปเลยไปเลยเร็ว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 เข้าไปเข้าไปเร็ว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  เยี่ยม นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ ตรงนู้นไม่มีคนด้วย ตรงนู้นไม่มีคนด้วย เราจะกลับไปที่ลิฟต์กันแล้วครับผม ออกไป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  นั่นแหละ เรากลับมาตรงนี้ครับผม ตรงที่เรา save checkpoint ไว้นะ โอเค ทีนี้เราจะ ไปกันครับ กลับไป ทางนี้ ทาง ทางนี้มีประตูลับนะครับผม โอ้โห ออกมาได้แล้วไง ออกมาได้แล้วไง ออกมาได้แล้ว
Grown man.
ตรงนี้ใช่ลิฟต์ไหม
You ask me?
ใช่ลิฟต์จริงๆด้วย และตรงนี้เป็นแผงวงจรไฟฟ้าที่เราจะต้องต่อฟิวส์นะครับผม ใส่ไปสี่ตัว เยี่ยม แล้วออกทางไหนอะ ดึงสวิตช์เหรอ โอเค เยี่ยม ดึงสวิตช์แล้วครับผม อ่า เข้าสู่ cutscene นะ
Sister, Sister Mary? Who, who are you?
Come on, what's the matter with you? I like it when you fight back.
เอา
Come on, fight back, girl.
โดน จับซะงั้น
Fight back.
Hey, wait! I want to be in charge too!
Papa's little boy. You've been waving that little thing around all day, haven't you? <laughs>
Shut up, Wade!
Oh! <laughs> Oh. Oh. You think you're a tough guy, Lenny? Hmm? Tough guy?
Stop it!
Come on, man. You tough guy? Come on. Come on, you tough guy? Come on, man.
No! Come on! Okay, I show you.
Uh,
Shut up, bitch!
Oh!
Or I'll put a cap in your ass!
Look out, everybody. We better make room for Limp Dick Lenny. Come on.
You know what, Wade? Just fuck! Oh, God!
Oh!
Oh, my God!
<laughs>
Oh, I got blood on my hands, Wade!
Oh! Y'all see that? This is like pop like a watermelon. <laughs> Lenny! <laughs> I tell you what, Lenny, we better let the grown-ups clean up this. Mm-mm. You boys keep watch, huh? Nice job, Lenny. Nice job.
มึงจะเร็วไปถึงไหนวะกูไม่เข้าใจจริงๆฮะ จะเร็วกันไปถึงไหน
So we got
เป้าหมายอยู่ข้างใน
now.
อีเวสมึงต้องตายกูบอกให้ยังไงมึงก็ต้องตาย ฮีกูแค้นมากกูอินกับเกมมากเลยมึงรู้ไหม
No get high.
ฮะ
Cops could be waiting outside.
กูอินกับเกมมาก
You fucking thought of that? We should get the hell out of here now.
เราจะไปยัง ไงวะน่ะ โอ้โหเหมือนจะ
We would know
จะอยู่ลึกเหมือนกันนะ
a long time ago, so
เราจะเข้าไปบู๊เลยก็ได้นะจริงๆอ่ะแต่ว่า อย่าดีกว่าวะ ไปให้เนียนดีกว่าเชื่อผม โอเค โอ้โหเฮ้ยเอ้ยกูว่ากูเนียนแล้วนะ กูว่ากูเนียนแล้วนะ
You get over here so I take a closer look at you.
เตรียมตัวครับ
Hey! Closer look at you. Hey! Come back! Hey, I, I'm not a weird. Whoa!
มึงจะเอาไงวะฮะมีดอยู่ไหนมีดอยู่ไหนฮะพวกมึงมันเร็วมากพวกมึงรู้ไหม เร็วมาก พวกมึงมันเร็วมาก มึงมันเร็วมาก ไอเชี่ยกดปุ่มผิด มึงมันเร็วมาก อี อีเวสมึงต้องตายกูบอกให้บอกคำเดียวมึงต้องตาย มึงฆ่าคนบริสุทธิ์ไปมาก มึงจะทำธุรกิจชั่วอะไรก็เรื่องของมึงดิว่าทำไมมึงจะต้องมา ทำอะไรแบบนี้ด้วยทำไมมึงต้องฆ่าผู้บริสุทธิ์ด้วยวะกูไม่เข้าใจจริงๆฮะ
Room.
ฮะ
Whatever.
กูมียูซีคู่แล้วนะกูบอกให้เฮ้ยนี่มันปีนได้นี่หว่า
Got Wade all fired up.
ปีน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 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป และเยี่ยม
Down.
เวทมึงมึงมึง มึงต้องไม่รอดเวท ฆ่าใครก็ได้แต่มึงต้องตาย จะมีคนเดินมาตรงนี้วะ แอบกันดีกว่า ไม่มีไม่มี ไปต่อครับโอ้โหแม่งมองหน้าบันไดเลยแล้วกูจะออกไปไงอ่ะเฮ้ยมันมีของปลาล่ออยู่วะ ไอเชี่ยมันหันหลังให้อ่ะเอาไงดีไอเชี่ยนี่หันหลังให้นี่แล้วอะ
What?
วัดพ่องอ่ะ
Oh, shit! Oh, crap! Oh, no!
นี่แหละนี่แหละจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้ แหละรีบเดินรีบเดินรีบเดิน
Oh, no.
รีบเดิน
This is not good.
เยี่ยมเยี่ยม ไอสัตว์ ไอเวท มึง มึงไอเวท อ้าว
There you are, boy.
เข้ามาก็สู้กันเลยเหรอ ไอเวทมันหนีไปแล้วครับ โคตรเลวเลยไอชิ้นนี้มึงเลวมากอ่ะ อีมึงมึงกูต้องฆ่ามึงไอเวท มึงเอาวิกตอเรียกูไปไม่พอมึงยังฆ่าแม่ชีอีกเหรอวะ อะไรอ่ะ
Come on, you fuckers! Want to live forever?
อ๋อ เข้าใจเข้าใจ
Do this, you prick! Choke on it, asshole!
แล้วยังไงอ่ะ นี่ไงอีกตัว เรียบร้อยมึง มึง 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 ตายหมด ตาย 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 ตายเฮ้ย เสือกใช้ execute อีก เฮ้ย เป็นไรเปล่า มึงจะยังไง
Stop struggling, you little bitch!
ไอ้เชี่ยโอ้โห แม่งเอาวิกตอเรียไปอีก
Yo, Wade, who's the limp dick now, you cocksucker? Make fun of me, I'll teach you a thing or two.
ไอ้ ดิ๊ก
I hope you die.
ไอ้กระ ปู
Real hard and real long, you fucking motherfucker. And you ballsy. Don't you fucking move, or I'll put a, a fucking bullet in her head. That's what I'm saying. Wade, this is what happens when you fuck with Lenny. Don't you fuck with Lenny anymore.
ไอ้เวทเพราะมึงคนเดียว ไอ้สัตว์เอ้ยกุญแจรถ อะไรเนี่ย
South Dakota,
เซาท์ดาโกต้า
you're a long way from home.
ชื่อสถานที่สักอย่างครับผม อะไรดาดาโกต้าทางใต้ สาขาใต้ อะไรประมาณนั้นวะ
I got wood, man. Why do I have wood?
ไอ้เวทมึง ยังไม่จบแค่นี้หรอกบอกให้ พวกมึงมันเลวมากบอกตรง มึงทำงี้กับคนบริสุทธิ์ได้ยังไง ก็จบ chapter กันไปนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เนื้อเรื่องเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้ว เดี๋ยว part หน้าจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับ ก็สรุปกันก่อนแล้วกันนะครับ Hitman เอ้ย Agent สี่สิบเจ็ด นะครับผมได้นำวิกตอเรียออกมาจากโรงพยาบาลเพราะว่ารู้ว่าโดนตามล่านะครับผม แล้วก็ไปเอาฟิวส์ทั้งหมดสี่อัน เพื่อจะทำให้ลิฟต์ทำงาน แล้วจริงๆเนี่ย เอ่อ Agent สิบเจ็ด ตั้งใจจะพาวิกตอเรียหนีออกจากโรงพยาบาลแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับ เวดมาพาตัววิกตอเรียออกไปได้ก่อนนะครับผม Agent สิบเจ็ด ก็เลยตามมา ช่วยวิกตอเรียนะครับผม แต่ก็ได้สู้กับเวสแล้วก็เก็บเวสไปอย่างที่เห็น แต่ว่าไอคนที่ชื่อว่าดิกนะครับ <laughs> ชื่อว่าดิก ชื่อว่าดิกจริงๆนะครับ ถ้าเกิดคุณรู้ความหมายของว่าดิกก็ <laughs> ว่ากันไปนะครับผม มันจับตัววิกตอเรียไปต่อนะครับผม แล้วก็ Agent สิบเจ็ดเนี่ยได้ค้นตัวของไอเวสนะครับผมได้กุญแจรถมาโอเคกูมีรถขับและ แล้วก็ได้ไม้ขีดมาอันหนึ่ง เห็นชื่อโรงแรม หรือชื่อสถานที่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นโรงแรมหรือสถานที่อะไรสักอย่างนะครับ เซาอะไรนะจำไม่ได้ลองย้อนกลับไปดูนะครับผม สงสัย mission หน้าเนี่ย Agent สิบเจ็ด จะต้องตามไปที่โรงแรมนั้นนะครับ แล้วก็เก็บไอคนที่ชื่อดิกนะครับผม แล้วก็ช่วยวิกตอเรียออกมานะต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ